โอ้โห ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้านี่
อันนี้ข้าวคั่วมีน้อยเดียว
อันนี้ข้าวคั่วมีน้อยเดียวอีกแล้ว นักอยู่นะดู ห่อนึ่งไก่ใบยอเจ้า โอ้โห อี่แม่เปิ้นจะคั่วหมอกสุกมาหื้อบ่ดีนี่นะเจ้า เพราะว่ากะเดี๋ยวเฮาจะเอานึ่งแหมเนาะ มันจะได้สุกเร็วอิ่มได อันนี้ซอยผักบำเป้อลงไปเจ้า หรือว่าผักชีฝรั่งเนาะ เสร็จแล้วก็เอาหมากถั่วลงเลยเจ้านี่ ซอยหมากถั่ว วันนี้บ่ได้ซอยไปดีไปดักเนาะ <laughs> ซอยคาหม้อเลย <laughs> หั่นลงในหม้ออย่างนี้เลยเจ้า ง่ายๆ เนาะ อี่แม่ว่าอันนี้มันเป๋นไก่พันธุ์เจ้า ก็เลยต้องเอามาคั่วหื้อหน่อยว่า บ่อั้นมันจะอันเป้อ เป้อก็คือเลี่ยน <laughs> สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะห่อนึ่งไก่ใบยอสูตรพื้นบ้านลำๆ เจ้า เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเนาะ เปื้อนๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นใส่ข่า จะไคร้ เม็ดผักป้อมลงมาต๋ำก่อนเจ้า ตามด้วยหอมขาวเจ้า หอมแดง ตามด้วยพริกแห้งเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็โขลกส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า ใส่กะปิมาตวยเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นใส่น้ำมันแล้วก็มันไก่ลงไปหน่อยนะเจ้า ใส่หอมขาวตุ๊บลงไปเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็จะมาเคาะเอาพริกในครกนี่เจ้า ตักพริกแก๋งมาใส่หม้อเลย เดี๋ยวเฮาก็จะคั่วพริกก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงมาเจ้านี่ หลังจากเฮาคั่วพริกแล้ว เฮาก็เอาไก่ลงมาคั่วกับพริกเลยเจ้านี่นะ เติมน้ำลงไปล้างครกเจ้า เทน้ำล้างครกมาเลยเจ้า นี่ นี่เจ้า หลังจากคั่วไก่แล้ว เติมผงชูรสลงมาเจ้า อี่แม่เปิ้นจะคั่วหมอกสุกมาหื้อบ่ดีนี่นะเจ้า เพราะว่ากะเดี๋ยวเฮาจะเอานึ่งแหมเนาะ มันจะได้สุกเร็วอิ่มได แล้วเฮามาเจียวน้ำมันนี่มันหอมแล้วแม่เนาะ
แม่น
เอามาเจียวน้ำมันหื้อมันหอมเจ้า ถ้าเฮาบ่เจียวมันก็จะบ่หอมเนาะ
มันหอมเนาะ
แล้วแต่สูตร อันนี้ซอยผักบำเป้อลงไปเจ้า หรือว่าผักชีฝรั่งเนาะ
มันเป๋นไก่พันธุ์อย่า มันจะบ่ได้เป้อเลย เป้อเรียกว่า เป้อเรียกว่าหยังเนาะ เลี่ยนอีก
เลี่ยน
เป๋นมันอะ
เสร็จแล้วก็เอาหมากถั่วลงเลยเจ้านี่ ซอยหมากถั่ว วันนี้บ่ได้ซอยไปดีไปดักเนาะ <laughs> ซอยคาหม้อเลย <laughs> หั่นลงในหม้ออย่างนี้เลยเจ้า ง่ายๆ เนาะ อี่แม่ว่านี่มันเป๋นไก่พันธุ์เจ้า ก็เลยต้องเอามาคั่วหื้อหน่อยว่า บ่อั้นมันจะอันเป้อ เป้อก็คือเลี่ยน
เลี่ยนก็คือมัน
นี่เจ้า ซอยบ่าถั่วลงแล้วก็ซอยบ่าเขือลงต่อเจ้านี่นะ
วันนี้มีแข้งบ่ได้เก็บ
วันนี้มีแข้งว่าบ่ได้เก็บ อันนี้ใจ๊บ่าเขือลักบี้เจ้า เก็บลูกโต่งมาเนาะ บ่ได้เก็บแข้ง <laughs> บ่ได้ใส่บ่าแข้ง วันนี้ห่อนึ่งขาดบ่าแข้ง บ่าแข้งหรือว่ามะเขือพวงเนาะ มะเขือพวง มะเขือเครือเนาะ นี่เจ้า ซอยผักลงแล้วก็กวนเข้ากั๋นเลย แล้วก็จะมีข้าวคั่วแหมนะเจ้านี่ ใส่ข้าวคั่วลงมาเจ้า หื้อมันนัว หื้อมันหอมเนาะ นี่มันจะนักกับข้าวคั่วนี่เนาะ เวลาเฮาไปซื้อนะ มันนักข้าวคั่วนะ จิ๊นมีหน่อยเดียว <laughs> นี่ อันนี้เฮาเยียะกิ๋นเองเจ้า เป๋นหม้อเลย ดู นี่เจ้า ใบยอตี้เฮาเตรียมเอาห่อนึ่งเนาะ ใบยอหรือว่าคนเมืองจะฮ้องใบบ่าต๋าเสือนะเจ้านี่เนาะ นี่ อี่แม่เปิ้นก็จะเอาใบต๋องเจ้ามาซ้อนกั๋น เตรียมห่อนึ่งแล้วนี่นะ เสร็จแล้วก็เอาใบยอเจ้ามารองเลยนี่ เสร็จแล้วเฮาก็ตักคั่วไก่ของเฮาวางในใบยอนี่เลยเจ้า แน่ เรียบร้อยละ กะนี่เฮาก็ห่อเลยเจ้านี่ ห่ออย่างอี้ ตบซ้ายตบขวาอี้ก็ได้ละนี่นะ ง่ายๆ เจ้านี่นะ ห่อนึ่งธรรมดาธรรมดาเนาะ นี่ เรียบร้อยละเจ้า เอาไม้หมาดๆ เนี่ย กะลัดเนี่ยแล้วละ นี่ เสร็จแล้วก็เอาใส่ในซึ้งเลยเจ้า นี่เจ้า อันนี้ห่อสุดท้ายละ ห่อตี้แปดเจ้า นี่ วันนี้ได้แปดห่อเนาะ ใส่นักล้นก็บ่ได้เจ้า มันจะบ่สุกเนาะ มันจะล้นเกิน เฮาก็ใส่หมอกห่อพอดีตี้เฮาจะห่อนี่นะเจ้า วันนี้ได้แปดห่อพอดิบพอดีเลย ห่อนึ่งไก่ใบยอลำๆ เจ้า ใบมะต๋าเสือนี่ถ้านึ่งมาแล้วสุกแล้วนี่ลำดี นี่เจ้า เรียบร้อยละ เอาไม้หมาดกะลัดเลย นี่ ห่อตี้แปด ดอก ใส่ซึ้งนึ่งไว้ละ นี่เจ้า เรียบร้อยละ เฮาก็เอาซึ้งมาตั้งตี้หม้อนึ่งนี่เลย นี่ เสร็จแล้วก็จะใส่เตียวหื้อหม้อนึ่งตวยเนาะ ใส่กางเกงหื้อหม้อนึ่งวะ <laughs> ใส่เตียวหม้อนึ่งเจ้า เปิ้นก็จะเอาอึดๆ ฮูตี้มันแมนออกอะ เปื้อบ่หื้อความฮ้อนมันออกเนาะนี่ จ๊อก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 อีกฮะ นี่เจ้า วิธีทำกับข้าวแบบบ้านๆ เนาะ นี่นะ เตาเศรษฐีวะ เตาถ่าน <laughs> นี่ หม้อข้าวดำกิ๊กอีกนะ <laughs> โบราณขนาดเลยนะ <laughs> เฮ้ย
อยากจะประหยัดแก๊สอะ
อยากจะประหยัดแก๊ส
แพง
<laughs> นี่เจ้า เฮาใส่หยังเรียบร้อยแล้วก็เช็คผ่อฟืนผ่อไฟหยังหื้อดีเนาะ เพราะว่าเฮาจะต้องตั้งนึ่งเมินสักหน่อยนะเจ้า กว่าจะสุกเนาะ กะเฮาถึงได้คั่วไก่ก่อนนะเจ้า หื้อมันสุกมาก่อนสักหน่อย ดู อันหยังก็ วีควันใส่กั๋น <laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว ปิดฝาไว้เจ้านี่นะ ระหว่างนี้เฮาก็รอห่อนึ่งไก่เฮาสุกอย่างเดียวเนาะ นี่เจ้า นี่สุกละ ดู โอ้โห ควันฮ้อนๆ เลย นุ้ย เดี๋ยวเฮาจะไปแกะดูกั๋นก่อนนะเจ้าว่ามันสุกดีหรือยังเจ้านี่นะ นี่เจ้า หลังจากเฮาเอาออกหม้อนึ่งมาละ เฮาเอาออกหม้อนึ่งมาละ เฮาก็มาเตเลยเจ้านี่ดู โอ้โห ควันกุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้านี่
อันนี้ข้าวคั่วมีน้อยเดียว
อันนี้ข้าวคั่วมีน้อยเดียวอีกแล้ว นักอยู่นะดู ห่อนึ่งไก่ใบยอเจ้า โอ้โห ป้อมหันจิ๊นไก่ หันก็ข้าวคั่วดู นี่ เฮาเคียร์ห่อแน่ ห่อนึ่งไก่ใบยอหม้อๆ อันนี้เป๋นไม้หมาดตี้เอาหมาดมาตะกี้นะเจ้า เอามาเคียร์ห่อนี่ ดู ห่อควันเหรอ อุ้ย หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาด หอมซอดๆ เจ้า